สวยๆค่ะคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหา ฮอนด้า Accord อยู่ค่ะจัดมาเลยค่ะคันนี้ หนึ่งจุดแปด ได้เป็นตัวรองท็อปค่ะปี สองพันสิบแปด ราคาก็โคตรจะดี ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้ยอดจัดล้นๆเลยใครสนใจนะคะดูคลิปเต็มให้จบสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเลยเบอร์โทรด้านล่างให้ไว้สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ด้วยอาชีพไหนก็ออกได้ขอแค่ตอนนี้ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะคะพี่ขอยกเว้นนิดนึงแล้วใครนะคะที่มีเอกสารในการประกอบอาชีพชัดเจนนะคะทักเข้ามาได้เลยคันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้นะคะพี่ๆขาบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับภายในวันได้เลยแต่ต้องรีบๆหน่อยนะ Honda Accord นานๆจะมีเข้ามาทีแล้วนะคะมาไวไปไวด้วยสภาพโคตรดีสวยๆแจ่มๆแบบนี้เครื่องเดิมเครื่องแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะช่วงล่างนะคะหนึบๆแน่นๆอย่างนี้ใครนะคะที่กำลังชอบแล้วมองหารถประเภทนี้รุ่นนี้อยู่รีบทักเข้ามาเลยหรือนะคะดูคลิปให้จบแล้วนะคะติดต่อเข้ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ วันนี้อัปเดตรถสวยๆอีกหนึ่งคันค่ะเป็นรถสไตล์หรูผู้บริหารค่ะใครที่กำลังชอบนะคะรถ Accord และกำลังตามหาอยู่บอกเลยนะคะรถสเปคนี้รุ่นนี้หายากนะวันนี้นะคะมาอยู่ที่นี่นะคะหนึ่งคันได้เป็นสีดำตัว หนึ่งจุดแปด อี ตัวรองท็อปสภาพดีสภาพสวยโคตรๆเลยคันนี้นะคะใครนะคะที่นะคะมีงบอยู่ไม่เกิน หกแสน คันนี้โคตรตอบโจทย์เลยออกห้างป้ายแดงล้านกว่าบาทแต่อยู่กับเราแค่ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าเท่านั้นเองใครนะคะที่ไม่อยากใช้เงินดาวก็ไม่ต้องใช้ค่ะบัตรประชาชนแค่ใบเดียวพี่ขานะคะมีเครดิตผ่อนอะไรอยู่ถือบัตรเครดิตอยู่หรือมีการนะคะใช้สินเชื่ออยู่ทุกวันนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะหรือมีสินเชื่อส่วนบุคคลหรือนะคะพี่ๆขาท่านใดที่ประกอบอาชีพข้าราชการนะคะพนักงานบริษัทหรือนะคะจะเป็นนะคะอาชีพอิสระขอแค่มีนะคะเอกสารการประกอบอาชีพที่ชัดเจนแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรค่ะพี่คะรายได้นะคะขอ สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะคันนี้ขอ สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องการคนค้ำนะคะแต่นะคะที่สำคัญแบล็คลิสต์บูโรหนูขอเลยนะคะอิ๋วขอเลยนะคะช่วงนี้นะคะขอยกเว้นก่อนนะคะนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้โคตรสภาพดีนะคะใครนะคะที่ชอบนะแล้วตามหา Accord อยู่นะคะพี่ๆวันนี้นะคะจะพามาดูสภาพนะคะสภาพความสวยความเดิมของเขานะคะนะคะพี่ดูไฟหน้านะคะไฟหน้าของเขาพี่ขาโอ้โห multi-reflector มาให้แล้วครบๆเลยนะคะเส้นสาย Daytime Running Light มีมาให้นะคะพี่ขานะคะออปชั่นท็อปๆนะคะก็รู้อยู่ว่า Accord ตัวท็อปตัวบนสุดของตารางของรุ่นของเขานะคะพี่ขา Honda นะคะ Accord อยู่ระดับบนเลยนะคะพี่ขารถสไตล์หรูรถผู้บริหารแบบนี้นะคะพี่ขานะคะเจ้าเจ้าของเดิมนะ ดูแลค่อนข้างที่จะดีนะคะ เหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวานะคะ ปลอดภัยปราศจากรอยริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น สีดำนะคะ ได้สภาพขนาดนี้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆ นี่ไม่ใช่รอยนะคะอ่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่รอยที่เป็นอ่าคราบใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่อ่าเป็นรอยจับนะคะ เราเปิดฝากระโปรงเนาะเมื่อกี้ค่ะพี่ขาออกไปนะคะ เรามีการล้างขัดเคลือบสีให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สปาเบาะให้ครบๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ พี่ขาเครื่องมือนะคะ เราดูแลให้ทุกอย่างนะคะ แถมยังมีนะคะ ตัวบริการฉุกเฉินให้ด้วยน้ำมันน้ำมันเรามีเติมให้นะคะ พี่ขาที่อื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แต่ที่นี่เราดูแลให้ warranty หลังการขายจากทางร้านเราก็มีให้นะคะ พี่พี่ขานะคะ ตัวนะคะ พี่เห็นไหมฟิล์มนะคะนะคะ ติดมาให้แล้วรอบคันค่ะ ไปติดใหม่ก็ไม่ต้องนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย ห้าหก ปีนะคะ อย่างน้อยพี่ขา อีกอย่างนะคะ พี่ดูรอยต่อระหว่างกันชนค่ะ ไม่ได้มีตัวเอ่อส่วนไหนนะคะ ดุ้งอ้าเลยนะคะ ส่วนไหนดุ้งส่วนไหนอ้าเราไม่มีนะคะ พี่ๆขาฝากระโปรงนะคะ พี่ดูเหลี่ยมสีคมชัดเลยนะคะ อันนี้เป็นรอยสะท้อนของหลอดไฟนะ เรามาตอนค่ำนะพี่ขานะคะ ตัวยางนะคะแม็กสี two-tone นะคะ ตัวยางนะคะยังสามารถใช้งานได้อีกล้นๆเอาเอาเป็นว่านะคะ ถ้านะคะพี่ เอ่อมาจากคลิปนี้ พี่ทักเข้ามาเลยเดี๋ยวอิ๋วดูแลเรื่องยางให้นะคะ พี่ดูพี่ดูสภาพด้านในค่ะ ตัวโช้คนะคะ เบ้าโช้คนะไม่ได้มีรอยคราบจากของเหลวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะนะคะคันนี้นะคะหนูกล้าให้ดูช่วงล่างอ่ะ ช่วงล่างแบบนี้สภาพดีๆค่ะพี่ขาแหงนขึ้นมาด้านบนค่ะ แหงนขึ้นมาด้านบนค่ะตัวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเลนวงเลนวอชมีให้หมดเลยนะคะ กล้องด้านข้างอะไรทุกอย่างมีมาให้หมดเลยนะคะออปชั่นนะคะครบครบเต็มเต็มอยู่นี่กุญแจเป็นแบบ smart keyless มาให้แล้วครบครบค่ะนะคะ พี่นะคะไม่ต้องกดก็ได้นะคะ มากดตรงนี้กดล็อกกดปลดล็อกได้หมดเลยนะคะ พี่ขามาดูด้านในนะคะ ตัวด้านในนะคะ พี่ขา ดูแผงข้างประตูค่ะหัวน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ขาแล้วดูนะคะคันนี้นะคะหืม สีเบจค่ะหนังตั้งแต่ประตูยันเบาะค่ะพี่ขานะคะ ด้านในเป็นสีแบบ two-tone ค่ะสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ สไตล์หรูเลยโคตรหรูแล้วคันนี้เบาะแน่นเบาะตึงค่ะนะคะเบาะแน่นเบาะตึงเลยคันนี้นะคะ ระบบนะคะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะค่ะ แล้วก็นะคะปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start กุญแจนะคะ เป็นแบบ smart keyless นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้วครบๆค่ะนะคะ มีลายไม้ตัดมาให้ด้วยค่ะ พี่ขามีลายไม้ตัดมาให้ด้วยคันนี้นะคะ อ่าเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ไม่ได้เยอะใดๆเลยนะเลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นหน้าจอนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ กล้องหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็ระบบหน้าจอเป็นเอ่อเป็นแบบ touch screen ค่ะพี่ขาโอ้โหโคตรสวยเลย พี่ดูหนังนี่แบบว่าเนาะ อือหือ นี่นะคะ ความหรูนะหรูโคตรๆเลยคันนี้นะคะโคตรหรูโคตรหรูเลยหรูโคตรๆหรูสุดๆเลยนะคะพี่ดูโหช่องเก็บของก็เยอะนะคะเสียบ ยู เอส บี นู่นนี่นั่นเยอะมาให้หมดนะคะเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครบนะคะเกียร์แท้เกียร์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูด้านบนดิ โคตรสะอาดเลยคันนี้สะอาดสุดๆไปเลยค่ะพี่คะใครได้ไปไม่เสียใจนะ บอกเลยใครได้ไปไม่เสียใจนะปี สองพันสิบแปด ดูแลรถโคตรดีนะคะไมล์แท้ๆเลยไม่มีกอไมล์นะคะไมล์แท้ไมล์เดิม แปดหมื่น กว่ากิโลนะคะเสาหลักนะคะนะคะหัวน็อตไม่ได้มีขยับใดๆทั้งสิ้นพี่คะนะคะระบบทุกอย่างที่ให้มากับตัวรถสามารถใช้งานได้ปกติสติกเกอร์รับประกันทุกอย่างได้อยู่ยังครบอยู่เลยคนที่ใช้รถประเภทนี้ segment นี้นะคะค่อนข้างที่จะมีกำลังในการดูแลเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะใช้รถต่อจากเขาเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะเข้าศูนย์แน่นอนนะคะ การที่เราจะซื้อรถประเภทนี้ได้มันต้องมีตังระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นนะคะความหรูความหรามาตกอยู่ที่เราแล้วนะคะเราไม่ต้องดาวสักบาทเลยนะคะนำไปผ่อนเลยค่ะพี่ขาเริ่มต้นนะคะแค่วันละสามร้อยกว่าบาทนะคะแค่วันละสามร้อยกว่าบาทพี่เก็บได้อยู่แล้วค่ะแอร์หลังมีแยกมาให้แล้วกระเป๋าจิงโจ้ตึงๆแบบนี้นะคะหาที่ไหนไม่ได้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะสภาพโดยรวมด้านหลัง พี่ดูดูเหลี่ยมดูสีค่ะไฟใสกริบเลยนะคะไม่ได้มีรอยร้าวรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะเรามีเจ้าหน้าที่บริการดูแลนะคะเรื่องเอกสารให้ถึงหน้าบ้านรถสไลด์มีบริการนะคะพี่ๆค่ะนะคะแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้ต้องไวๆหน่อยนะแอคคอร์ดมีไม่เยอะค่ะมีสีดำหนึ่งคันนะคะสีขาวไม่แน่ใจว่าโดนจองไปหรือยังเหมือนจะมีแค่นี้นะนะคะรีบตัดสินใจให้ไวเลยนะคะถ้าชอบแล้วนะคะเห็นคลิปนี้แล้วนะคะรีบจัดรีบจองรีบสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาให้ไวๆเลยนะคะอ่าไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถนะคะซื้อได้ดูแลกันได้นะคะพี่ๆขาทักเข้ามาเลยตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ copy copy เบอร์นี้นะคะเอาไป search หา add ไลน์ได้เลยค่ะพี่ๆขานะคะทักมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะให้ดูนะคะสภาพความเดิมโดยรอบนะ ถ้าสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็รบกวนนะคะพี่ๆขาฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกดติดตามนะคะพี่ๆขานะคะเป็นกำลังใจให้อิ๋วด้วยนะคะแล้วฝากอีกหนึ่งช่องค่ะอิ๋วรวมรถมืออ๋อไม่ใช่ค่ะโทษทีอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์นะคะพี่ๆขาใครตามหารถกระบะอยู่ฝากช่องนี้อีกหนึ่งช่องรถทุกคันที่อิ๋วลงสามารถฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคะเครดิตดีประวัติดีบัตรประชาชนแค่ใบเดียวโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีค่ะ